คือไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสได้ไป ร่วมงานศพของ หลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอท่านก็อายุไม่เยอะนะอายุ60 ปี ก่อนหน้านั้นท่านก็ยังแข็งแรงนะ คือพอรู้ว่าเป็นมะเร็งเนี่ยก็ภายในเดือน 2-3 เดือน ก็ทรุดนะเพราะว่า เหมือนกับว่าโรคภัยไข้เจ็บนี้เวลาเกิดขึ้นแล้ว ไม่สามารถที่จะรักษาได้นะแต่บางคนบางท่านก็รักษาหาย บางคนบางท่านก็ยอมแพ้นะก็คือยอมแพ้ ไม่ได้รักษาไม่ได้ดูแล ไม่ได้ดูแลตัวเอง ต้อง หมั่นดูแลตัวเองด้วยการ เว้นจากของที่มันเป็นของแสลงนะ ถ้าเรารู้ว่าเรา มีโรคร้ายนะอยู่ในตัวเนี่ยก็เว้นสิ่งที่มัน กินเข้าไปแล้วมันแสลงกับตัวของเราให้สังเกตตัวของเราเอง เมื่อก่อนก็ กาแฟหรืออะไรพวกนั้นก็กินได้ แต่ตั้งแต่ฉีดวัคซีนมา ก็ได้สังเกตตัวเองว่ามัน พอกินกาแฟเข้าไปแล้วมันมีอาการ คือ มันเหมือนกับ หายใจไม่ออกหรือก็ เหมือนกับ เลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจมันอุดตัน ก็เลยงด พองดก็ดีขึ้นนะไม่มีอาการนั้นอีกแสดงว่า โรคภัยไข้เจ็บในตัวของเราถ้าเราหมั่นสังเกตตัวเอง หมั่นสังเกตตัวเองหมั่นสังเกต การ อิริยาบถการอยู่การ กินการฉันของเรา เราก็จะ รู้ต้นสายปลายเหตุหรือว่ามีวิธีแก้ โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ในตัวเรา ก็จะยืดอายุในการสร้างบารมีได้อีก ฉะนั้น การสั่งสมบุญ ให้กับตัวของเราเองสั่งสมบารมี เราทำเราก็ได้ เราไม่ได้ทำเราก็ไม่ได้เพราะว่า ทำมากทำน้อย ก็เป็นบุญของเราเอง